สวนนงนุชพัทยาเนรมิตสวนมิตรภาพ ทำเนียบเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประจำประเทศไทย นายกัมพล ตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา ได้นำทีมจัดสวนเกือบร้อยคนเข้าปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำเนียบเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประจำประเทศไทย ตั้งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ซอยสุขุมวิท หกสิบเอ็ด แขวงคลองตันเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร โดยมีนายนอเซเรสดีน ไฮเดรี เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประจำประเทศไทย ให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกให้กับทางสวนนงนุชพัทยา เข้าดำเนินการจัดสวนเสร็จภายในหนึ่งวัน พร้อมกล่าวแสดงความขอบคุณสวนนงนุชพัทยาที่สรรสร้างสิ่งดีงาม เหมือนดั่งมิตรไมตรีผ่านการจัดสวนในรูปแบบแนวคิด Friendship Garden นายกัมพล ตันสัจจากล่าวว่ายินดีที่ได้รับเกียรติและได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาจัดสวนในพื้นที่ของสถานทูตเป็นครั้งที่สอง และได้นำต้นไม้หลายร้อยต้น พร้อมวัสดุอุปกรณ์ในการจัดสวนภายใต้แนวคิด Friendship Garden เป็นสวนแห่งมิตรภาพ และนับเป็นสวนที่ สิบหก ที่ทางสวนนงนุชพัทยาจัดสวนในสถานทูตภายใต้แนวคิดเดียวกันนี้มาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ประเทศไทยกับสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านมีความสัมพันธ์ทางการทูตมายาวนาน นับตั้งแต่ความสัมพันธ์ในฐานะอาณาจักรเปอร์เซียกับสยาม โดยย้อนอดีตกลับไปยังจุดเริ่มต้น ความสัมพันธ์ระหว่างสองดินแดน ซึ่งเป็นมิตรภาพอันแน่นแฟ้นยาวนานมากว่า สี่ร้อย ปี ซึ่งมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้